สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่งทางททบห้านะครับอย่างที่พาคุณผู้ชมมานะครับสำหรับในวันแรกกับ งานบางกอก International Motor Show นะครับครั้งที่ สี่สิบห้า นะฮะบูธของ ISUZU ครับเรายังอยู่กันครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าได้ดูครับและได้ชมในส่วนของพลังงานใหม่ๆนะครับซึ่งก็เป็น solution ที่หลากหลายของ ISUZU ที่นำเสนอนะครับด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นในรุ่น Elf อี วี นะครับซึ่งก็ เราต้องมาดูกันครับอนาคตในส่วนของตลาดโลจิสติก แล้วก็รวมทั้งผู้ใช้งานเนี่ยเหมาะสมมากเพียงใด และผู้บริโภคจะเลือกใช้กันในทิศทางไหนครับ
ข่าวสารที่เห็นนะครับก็จะเห็นว่าเรามีการแนะนำรถยนต์ในสเปคแบบแบบหนึ่งแล้วก็แม้แต่รถบรรทุก
ครับ
อี วี เช่นกัน ก็อยากเรียนคุณผู้ชมครับว่า
ครับ
ISUZU มีการพัฒนาเทคโนโลยีหลากหลายมาก
ครับ
มีทั้งปิกอัพและรถบรรทุก บี อี วี นะครับ
ครับ
มีรถที่เป็นเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน เอฟ ซี อี วี มี Mild Hybrid และอื่นๆนะครับแล้วก็มีการใช้แม้แต่เชื้อเพลิงที่มาจาก เอช วี โอ
อือฮึ
ซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นเชื้อเพลิงสะอาด มีการนำมาใช้ซ้ำภาพรวมทั้งหมดก็อยากเรียนครับว่าสิ่งที่เหมาะสมของประเทศแต่ละประเทศนั้นก็คือต้องเลือกให้หลากหลาย แล้วก็มีความสอดคล้องกับนโยบายของทางรัฐบาล หนึ่ง เมษายน สองห้าหกเจ็ด อยากให้ท่านผู้ชมตามข่าวด้วยนะครับว่ารถยนต์ที่ออกจากสายการผลิตครับจะต้องเข้าสู่การใช้เชื้อเพลิง แล้วก็รถยนต์คันนั้นต้องเข้าสู่มาตรฐานที่เรียกว่ายูโร ห้า
ครับ
นะครับ